สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังโคตรดี The Prestige เรื่องราวของสองนักมายากลอัจฉริยะที่แข่งกันอย่างดุเดือด พร้อมบทสรุปที่โคตรพีคครับคำเตือนหนังเรื่องนี้ต้องมีสมาธิในการดูมาก ถ้าไม่เข้าใจแนะนำให้ดูซ้ำอีกรอบ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ณ โรงละครในลอนดอน ผู้คนแน่นขนัดด้วยความคาดหวัง รอชมการแสดงของโรเบิร์ตแองเจีย นักมายากลชื่อดัง ก่อนเผยกลมนุษย์ล่องหนอันลือลั่น เขาเชิญผู้ชมกลุ่มหนึ่งให้ขึ้นมาตรวจสอบอุปกรณ์ เพื่อยืนยันว่ากลของเขาเนี่ยไม่มีอะไรซ่อนเร้น แต่ในบรรดาผู้ที่ถูกเลือก มีอัลเฟรดบอร์เดน คู่แข่งคนสำคัญของเขาแฝงตัวอยู่ครับ บอร์เดนฉวยโอกาสลอบลงไปใต้เวทีเพื่อค้นหาความลับ และทันทีที่แองเจียก้าวเข้าสู่เครื่อง กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็แล่นพล่าน เกิดแสงสว่างวาบจนทุกคนแสบตาแต่เมื่อประตูกลข้างล่างเวทีเปิดออก ร่างของแองเจียกลับร่วงลงไปในตู้น้ำที่ถูกซ่อน และถูกล็อกไว้ข้างใน ผู้ชมต่างรอคอยการกลับมาของนักมายากล หารู้ไหมว่าร่างนั้นกำลังจมน้ำและร้องขอความช่วยเหลืออยู่ บอร์เดนเห็นเต็มสองตาครับ เขาพยายามใช้ขวานทำลายตู้ แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว แองเจียเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา และทำให้บอร์เดนเนี่ยถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม ในชั้นศาล จอห์น คัตเตอร์ วิศวกรผู้ออกแบบอุปกรณ์มายากล ให้การว่าตนตามลงไปใต้เวที พบบอร์เดนผู้เป็นจำเลย ยืนอยู่หน้าตู้น้ำ ซึ่งเป็นตู้ที่เคยใช้ในการแสดงชุดแรก และถูกเคลื่อนย้ายออกไป คัตเตอร์เชื่อว่าบอร์เดนที่มีความแค้นกับผู้ตาย เป็นผู้แทรกแซงการแสดงกลครับ จนเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนี้ ศาลขอให้อธิบายกลไก และขั้นตอนการแสดงกลมนุษย์ล่องหน แต่ชายชราปฏิเสธที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ ให้เหตุผลอย่างหนักแน่นว่ามันเป็นความลับทางวิชาชีพ แต่ว่าศาลก็จำเป็นต้องมีข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ สุดท้ายคัตเตอร์เขาจึงยอมพาไปดูเป็นการส่วนตัว เมื่ออยู่ตามลำพัง ชายแก่เปิดเผยว่าจริงๆแล้วตนเองเนี่ยไม่ใช่ผู้สร้างเครื่องจักรนี้ แต่เป็นฝีมือของอัจฉริยะคนหนึ่งที่เก่งกาจราวกับพ่อมดครับ สามารถทำในสิ่งที่นักมายากลทั่วไปทำไม่ได้ ผู้พิพากษาบอกว่าลอร์ดคอนโล มหาเศรษฐีผู้คลั่งไคล้ศาสตร์มายากล ได้ติดต่อขอซื้อสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์นี้ คัตเตอร์จึงเตือนถึงอันตรายของมัน นี่ไม่ใช่กลลวงหรอกนะ แต่มันคือความจริงต่างหาก นอกจากนี้เขายังพาไปดูตู้น้ำที่ฆ่าชีวิตแองเจีย ชี้ให้เห็นช่องลับที่สามารถเปิดจากด้านในได้ แต่เนื่องจากมีผู้เปลี่ยนตัวล็อก แองเจียจึงไม่สามารถช่วยเหลือตนเอง ซึ่งสามารถเป็นหลักฐานชี้นำว่าบอร์เดนเนี่ยคือฆาตกรครับ ขณะที่บอร์เดนถูกควบคุมตัวรอพิจารณาคดี ทนายของลอร์ดคอนโลได้เข้าพบ และแจ้งว่านายจ้างเนี่ยต้องการซื้อเคล็ดลับกลทั้งหมดของบอร์เดน ชายหนุ่มตอบตกลง ยกเว้นเพียงสุดยอดกลมนุษย์หายตัวที่สร้างชื่อเสียงให้เขาครับ ทนายพยายามเกลี้ยกล่อม แนะให้เห็นแก่อนาคตของลูกสาว แต่อีกฝ่ายยืนกรานปฏิเสธเพราะฝากลูกไว้กับฟอลลอนผู้ช่วยคนสนิทแล้ว ทนายจึงแจ้งข่าวร้าย นั่นคือศาลไม่อนุมัติให้ฟอลลอนเป็นผู้ดูแลเด็กหญิง ดังนั้นหากยอมขายกลหายตัวลอร์ดคอนโลเนี่ยจะรับอุปการะลูกของเขาให้เพื่อแสดงความจริงใจ ท่านลอร์ดฝากมอบสมุดบันทึกของแองเจียให้แก่บอร์เดน ผู้ตายเริ่มเขียนมันขณะเดินทางไปโคโลราโด และนี่อาจเป็นเคล็ดลับความสำเร็จชั่วข้ามคืนของเขา บอร์เดนรับมันมาแบบไม่ใส่ใจ และยังไม่รับปากว่าจะขายเคล็ดลับให้หรือไม่พอกลับมาเปิดอ่านก็ได้รับรู้ถึงความเกลียดชังที่แองเจียมีต่อตัวเขาโดยที่อีกฝ่ายบรรยายความรู้สึกคับแค้นใจและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะไม่ใช่แค่บนเวทีแต่ต้องการทำลายชีวิตของเขาด้วย หนังตัดย้อนไปยังอดีตเมื่อสองปีก่อนซึ่งตอนนั้นทั้งสองเนี่ยเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานยังเป็นผู้ช่วยของนักมายากลมิลตันซึ่งคาร์เตอร์เองเนี่ยก็ทำงานเบื้องหลังให้กับการแสดงคณะนี้ด้วยครับทั้งสองมีพื้นเพที่ต่างกันสุดขั้วแองเจียเกิดในครอบครัวร่ำรวยเป็นหนุ่มบุคลิกดีมีเสน่ห์ดึงดูดส่วนบอเดนเป็นเพียงชนชั้นแรงงานแต่ก็เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และความช่างสังเกตคือหนึ่งขณะที่ร่วมแสดงกลหนีน้ำบอเดนรับหน้าที่มัดมือส่วนแองเจียมัดเท้าจูเลียผู้ช่วยสาวอีกคนบนเวทีซึ่งเป็นหญิงคนรักของแองเจียด้วยเมื่อร่างสาวสวยถูกหย่อนลงตู้น้ำคาร์เตอร์ที่ยืนคุมหลังเวทีถือขวานไว้ในมือเตรียมพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินและจับเวลาอย่างเคร่งครัดทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับจูเลียสามารถปลดพันธนาการกลับออกมายืนบนเวทีได้ทันพอดีกับตอนเปิดม่านเสียงปรบมือจากผู้ชมดังกึกก้องหลังจบการแสดงบอเดนพร่ำบ่นเรื่องการเล่นกลแบบเดิมที่น่าเบื่อและซ้ำซากแนะให้คณะสร้างสรรค์กลใหม่ให้คนดูหรือว่าคู่แข่งเนี่ยรู้สึกฉงนบ้างคัตเตอร์เห็นด้วยเลยแนะนำให้ไปดูการแสดงของนักมายากลจีนที่กำลังโด่งดังตอนนี้จากนั้นก็ตำหนิบอเดนที่ผูกเงื่อนหลวมเกินไปซึ่งเป็นอันตรายกับจูเลียเพราะว่าเชือกอาจหลุดตอนเธอถูกยกขึ้นไปได้บอเดนจึงเสนอให้ใช้เงื่อนสองชั้นที่แน่นกว่าแต่ชายแก่ไม่แนะนำเพราะเชือกอาจพองตัวในน้ำทำให้แก้ยากขึ้นทว่าจูเลียกลับรู้สึกท้าทายออกปากอยากทดลองเงื่อนใหม่บ้างแต่แองเจียผู้เป็นสามีเนี่ยห้ามทันทีเนื่องจากเป็นห่วงความปลอดภัยของคนรัก ต่อมาชายทั้งสองไปชมการแสดงของนักมายากลจีนผู้สามารถเสกสิ่งของได้อย่างน่าทึ่งแองเจียไม่อาจเข้าใจกลไกเบื้องหลังแต่บอเดนกลับร่วงรู้ความลับในทันทีเขาจึงชวนให้จับตาดูตอนที่ชายจีนกลับขึ้นรถและเฉลยว่าชายผู้นั้นต้องซ่อนของไว้ในเสื้อผ้าจึงต้องปลอมตัวเป็นคนแก่เพื่อตบตาไม่ให้ใครสงสัยในความเชื่องช้าหรือท่าเดินผิดปกติบอเดนกล่าวชื่นชมนี่คือมายากลที่แท้จริงครับเราต้องอุทิศตนทั้งหมดเพื่อสร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ชมเมื่อกลับถึงห้องพักแองเจียพยายามเลียนแบบโดยซ่อนโหลปลาไว้ใต้ผ้าคลุมแต่พบว่าทำได้ยากมากเขาบ่นให้จูเลียฟังถึงความทุ่มเทของนักมายากลคนนี้แต่ก็แสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการต้องสวมบทบาทเป็นคนอื่นตลอดเวลาเพียงเพื่อความสำเร็จในอาชีพ และแล้ววันหนึ่งความสัมพันธ์ของชายทั้งสองก็เดินทางมาถึงจุดแตกหักหลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างแสดงกลหนีน้ำขณะที่บอเดนมัดมือจูเลียเธอสบตาเขาเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าอยากลองเงื่อนแบบใหม่ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนไปผูกด้วยวิธีที่ต่างจากเดิมขัดคำสั่งของทั้งคัตเตอร์และแองเจียการแสดงดำเนินไปตามขั้นตอนเดิมทว่าครั้งนี้จูเลียไม่สามารถแก้เงื่อนได้ครับชายแก่สังเกตเห็นความผิดปกติจึงรีบเข้าช่วยเหลือทันทีแต่ไม่สำเร็จทำให้จูเลียเสียชีวิตในตู้น้ำต่อหน้าทุกคนแองเจียช็อกมากในพิธีศพบอเดนเนี่ยก็ยังแบกหน้ามาร่วมงานแองเจียถามบอเดนทั้งน้ำตานายผูกเงื่อนอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อีกฝ่ายได้แต่หลบหน้าและกล่าวเพียงว่าขอโทษนะฉันไม่รู้จริงๆก่อนจะรีบจากไปทิ้งผู้สูญเสียไว้กับความแค้นที่ฝังลึก หลังจากนั้นทั้งสองไม่ได้ร่วมงานกันอีก บอเดนยังคงแสดงกลร่วมกับมิลตันในฐานะผู้ช่วย วันหนึ่งเขาได้พบซาร่าสาวสวยที่พาหลานชายมาชมการแสดง เมื่อนักมายากลทุบกรงนกใต้ผ้าคลุม แล้วเสกนกกลับมาใหม่ เด็กชายผู้ไร้เดียงสาร้องไห้โวยวายว่าลุงแกฆ่านกครับ บอเดนจึงเข้าไปปลอบโยน แต่เด็กยืนยันว่านกตัวนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้ว นี่คือพี่ชายของมันต่างหาก นักมายากลหนุ่มแอบอมยิ้ม ชมว่าเด็กคนนี้ฉลาดเพราะความลับของกลเนี่ยคือตัวที่เสกออกมานั้นเป็นนกอีกตัวที่ซ่อนไว้จริงๆครับนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่แสดงจะต้องมีนกตัวหนึ่งตาย ต่อมาบอเดนบังเอิญได้พบสองน้าหลานอีกครั้ง เลยแสดงกลเหรียญเพื่อสร้างรอยยิ้มให้เด็กชาย จากนั้นก็ชวนซาร่าไปทานอาหารเย็นและไปส่งที่ห้อง ก่อนลากลับด้วยท่าทีสบายใจ ทว่าเมื่อเธอเปิดประตูเข้าข้างในกลับพบบอเดนยืนรออยู่แล้วทำให้เธอประทับใจในความเก่งกาจและอารมณ์ขัน หลังจากวันนั้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มคบหาและตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับไม่นานบอเดนก็ก้าวขึ้นเป็นนักมายากลเต็มตัว เขาว่าจ้างฟอลลอนให้เป็นผู้ช่วยออกแบบฉากและอุปกรณ์ครับวันหนึ่งบอเดนแสดงกลคว้ากระสุนให้ภรรยาดู โดยขอให้เธอยิงปืนใส่เขา ซึ่งชายหนุ่มสามารถคว้ากระสุนได้ด้วยมือเปล่า ซาร่าเลยเรียกร้องอยากรู้เคล็ดลับ แต่สามีบ่ายเบี่ยงเนื่องจากเป็นความลับทำให้เธอไม่พอใจที่อีกฝ่ายชอบปิดบังทุกอย่าง ทั้งยังบ่นว่าการแสดงกลอันตรายนี้ทำให้หญิงสาวกังวลไม่น้อย ชายหนุ่มจึงยอมเปิดเผยว่าปืนที่ใช้เป็นปืนจริง แต่ใส่เพียงดินปืนเพื่อให้เกิดเสียงดัง ส่วนกระสุนจริงนั้นถูกซ่อนไว้ในมือตั้งแต่แรกแล้ว ในคืนหนึ่ง ระหว่างการแสดงกลนี้บอเดนขออาสาสมัครจากผู้ชม ชายลึกลับคนหนึ่งก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และแอบใส่กระสุนจริงเข้าไปในลำกล้อง เมื่อบอเดนเห็นหน้าชัดเจน ปรากฏว่าเป็นศัตรูเก่าของเขาครับแองเจียนั่นเอง ชายถือปืนเอ่ยคำถามอย่างเดือดแกผูกเงื่อนอะไร อีกฝ่ายตอบกลับด้วยคำเดิมครับฉันไม่รู้ฟอลลอนอยู่ข้างเวที สังเกตเห็นความผิดปกติ จึงรีบเข้าขัดขวาง แต่แองเจียเหนี่ยวไกปืนในจังหวะนั้นพอดี กระสุนทะลุมือของบอเดนส่วนผู้ก่อเหตุรีบหลบหนีท่ามกลางความวุ่นวาย หลายวันต่อมาหลังจากบอเดนต้องเสียนิ้วไปถึงสองนิ้ว ภรรยาแสดงความกังวลว่าอาจเป็นอุปสรรคต่อการแสดงกล แต่หนุ่มนักสู้ไม่ยอมละทิ้งความฝัน เขายืนยันจะเดินหน้าต่อไป และบอกเธอว่าจะคิดค้นกลใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาการใช้มือ คัตเตอร์ชื่นชมเสน่ห์บนเวทีของแองเจียเป็นอย่างมาก จึงชักชวนให้มาร่วมงาน โดยตั้งใจจะปั้นให้เป็นนักมายากลแถวหน้าหนุ่มหล่อตอบรับข้อเสนอทันที แต่ปฏิเสธจะเล่นกลเสกนก เนื่องจากไม่ต้องการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ชายชราจึงประดิษฐ์กรงนกแบบใหม่พร้อมชุดเกราะโลหะที่มีกลไกพิเศษเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะอย่างไรก็ตามครับเขาให้ความเห็นว่านักมายากลน่ะต้องรู้จักเล่นสกปรกบ้างหากต้องการสร้างสรรค์สิ่งที่เหนือความคาดหมายนอกจากนี้ยังได้ว่าจ้างโอลิเวียอดีตนักแสดงสาวสวยมาเป็นผู้ช่วยบนเวทีครับคัตเตอร์เปิดเผยเคล็ดลับความเซ็กซี่ของเธอช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชมจนไม่ทันสังเกตเห็นกลลวงในการแสดงกลครั้งหนึ่งแองเจียเชิญอาสาสมัครสองคนขึ้นมาจับกรงนกและบอเดนก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาแฝงตัวเข้าเป็นผู้ชมรอโอกาสแก้แค้นคู่อริพอแองเจียเห็นหน้าก็ตกใจ บอเดนกดกรงก่อนได้รับสัญญาณครับทำให้อาสาสมัครอีกคนนิ้วหักและกลของแองเจียเนี่ยก็พังไม่เป็นท่าเจ้าของโรงละครจึงไม่อนุญาตให้พวกเขาทำการแสดงที่นั่นอีกต่อไปแต่ลุงคัตเตอร์ก็แก้สถานการณ์ด้วยการคิดค้นกลชุดใหม่เลยแนะนำให้แองเจียเข้าชมนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์เพื่อจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ที่นั่นแองเจียได้พบสิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งของนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะนามว่าเทสลาแต่ยังไม่ทันศึกษาอย่างละเอียดงานก็ถูกยกเลิกไปเสียก่อนเนื่องจากไฟฟ้าแรงสูงดูอันตรายเกินครับท่ามกลางความวุ่นวายเขาบังเอิญเห็นคู่ปรับเก่าที่นั่นด้วยจึงสะกดรอยตามไปจนได้เห็นภาพชีวิตที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบของศัตรูบอเดนโอบกอดภรรยาสาวสวยและก็ลูกสาวด้วยรอยยิ้มยิ่งทำให้แองเจียโกรธแค้นเมื่อนึกถึงการสูญเสียคนที่รักและสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ยิ่งกว่าคือชื่อเสียงของบอเดนในฐานะนักมายากลเริ่มเป็นที่กล่าวขานโดยเฉพาะกลมนุษย์หายตัวที่สามารถย้ายร่างจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แองเจียแอบเข้าชมการแสดงหลายครั้งแต่ไม่อาจไขความลับของกลนี้ได้คัตเตอร์ผู้มากประสบการณ์ออกความเห็นอย่างเรียบง่ายว่ากลนี้มันต้องใช้สองคนที่มีความคล้ายกันเท่านั้นเองแต่แองเจียกลับไม่เห็นด้วยครับแย้งว่าน่าจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นและด้วยความแค้นที่กัดกินใจจึงประกาศจะขโมยกลเป็นการตอบโต้พวกเขาวางแผนแสดงกลเลียนแบบคู่แข่งซึ่งจำเป็นต้องหาตัวแสดงอีกคนในเวลาต่อมาโอลิเวียจึงได้แนะนำรูทนักแสดงขี้เมาให้เข้าร่วมทีมครับหลังจากได้รับการฝึกฝนและแปลงโฉมรูทเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับแองเจียเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถเลียนแบบท่าทางได้อย่างเป็นธรรมชาติพวกเขาเริ่มฝึกซ้อมกลมนุษย์หายตัวแบบใหม่แองเจียจะเปิดประตูเข้าไปและทิ้งตัวลงบนเบาะรองใต้เวทีในขณะที่รูทจะยกตัวขึ้นมาบนประตูด้านตรงข้ามที่อยู่ห่างกันพอสมควรครับและกล่าวทักทายผู้ชมการแสดงครั้งแรกประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามผู้ชมโห่ร้องและปรบมือให้กับนักมายากลซึ่งในที่นี้คือรูทที่ออกมาโค้งคำนับบนเวทีขณะที่แองเจียเนี่ยยังคงอยู่ด้านล่างสิ่งนี้ทำให้เขาไม่พอใจเพราะเชื่อว่าไม่มีใครสนใจคนที่อยู่เบื้องหลังจึงต้องการสลับบทบาทให้ตนเองเป็นผู้ที่ได้รับการชื่นชมคัตเตอร์คัดค้านเตือนว่าแองเจียควรเป็นผู้ที่เกริ่นนำก่อนแสดงกลเพราะมันสำคัญมากหากปล่อยให้รูทพูดผู้ชมอาจจะจับได้เมื่ออยู่ตามลำพังผู้ช่วยสาวจูบให้กำลังใจแองเจียทั้งสองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วแต่ในใจของนักมายากลหนุ่มยังคงจมอยู่กับหญิงรักเก่าด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความแค้นเขาจึงวางแผนร้ายครับขอให้โอลิเวียเนี่ยไปทำงานกับบอเดนเพื่อสืบความลับเกี่ยวกับกลมนุษย์หายตัวสาวสวยค้านทันทีบอกว่าศัตรูย่อมรู้ถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างเธอกับแองเจียที่เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานและคงไม่มีทางไว้ใจเธอแองเจียจึงแนะให้เปิดเผยความลับเรื่องการใช้ตัวแสดงแทนเพื่อหลอกให้อีกฝ่ายตายใจและเชื่อว่าเธอเนี่ยพร้อมจะแปรพักจริงๆหญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งครับก่อนจะรับปากอย่างไม่เต็มใจแต่เมื่อเผชิญหน้ากับบอเดนเธอกลับเปิดโปงว่าแองเจียเป็นคนสั่งให้มาสืบความลับนั่นเป็นเพราะเธอผิดหวังที่แองเจียยังหมกมุ่นกับอดีตและเลือดเย็นจนยอมปล่อยให้เธอไปร่วมงานกับชายอื่นแต่ยังไม่ทันได้เฉลยเรื่องตัวแสดงแทนบอเดนก็พูดแทรกขึ้นมาก่อนว่าเขารู้อยู่แล้วโดยสังเกตจากรูปร่างของรูทที่ตัวใหญ่กว่าและท่าทางคล้ายคนเมาครับทั้งยังเยาะเย้ยว่าแองเจียคงเคืองมากที่ต้องโค้งคำนับเสียงปรบมือใต้เวที แม้จะรู้ความลับของศัตรูจนหมดสิ้นแล้วแต่บอเดนก็ยินดีจะรับโอลิเวียเข้าร่วมงานครับเพราะมองออกว่าเธอหมดเยื่อใยกับแองเจียแล้วจริงๆหลังจากวันนั้นรูทเริ่มทำตัวเหลวไหลสร้างปัญหาให้กับคณะการแสดงไม่ว่าจะเป็นการมาสายพูดนอกบทเรียกร้องค่าตอบแทนเพิ่มคัตเตอร์ไม่ต้องการเสี่ยงกับหมอนี่อีกต่อไปจึงเสนอให้ยกเลิกการแสดงกลมนุษย์หายตัวก่อนจนกว่าจะหาตัวแทนได้หรือคิดกลใหม่แต่แองเจียยืนกรานที่จะเล่นกลนี้ต่อเพราะชื่อเสียงของเขาเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมชายหนุ่มตัดสินใจเพิ่มเงินให้รูทแต่แล้วสิ่งที่คัตเตอร์กังวลก็เกิดขึ้นจริงครับบอเดนแอบเข้ามาหลังเวทีย้ายเบาะรองออกจากตำแหน่งทำให้แองเจียบาดเจ็บขาหักจากการตกลงมาส่วนบอเดนเองเนี่ยกลับขึ้นเวทีแทนรูทเปิดประตูออกมาทักทายสร้างเสียงหัวเราะให้แก่คนดูแถมยังเชิญให้ไปชมการแสดงของตนที่โรงละครฝั่งตรงข้ามสาเหตุที่รูทเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมและตระหนักถึงอำนาจต่อรองของตนเองนั้นก็เป็นเพราะบอเดนเข้ามายุยงซึ่งหายนะทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่โอลิเวียพาบอเดนมาพบกับรูทที่บาร์ แองเจียคาดเดาว่าโอลิเวียมีส่วนรู้เห็นจึงบุกเข้าห้องพักของเธอสาวสวยโต้กลับทันควันครับยืนยันว่าได้ช่วยสืบความลับที่เขาสั่งแล้วบอเดนก็มีตัวแสดงแทนเช่นกันสังเกตได้จากเครื่องแต่งกายที่มีสองชุดแต่แองเจียคิดว่าเธอโดนหลอกไอ้เจ้าเล่ห์มันอาจจัดฉากให้เชื่อเช่นนั้นโอลิเวียก็เลยยื่นสมุดบันทึกของบอเดนที่เธอเพิ่งขโมยมาให้ด้านในเนี่ยเป็นรูปภาพและข้อความที่ต้องถอดรหัสจึงจะเข้าใจความหมายหนุ่มหล่อรับมาด้วยความตื่นเต้นเชื่อว่าเบื้องหลังความสำเร็จของศัตรูอยู่ในบันทึกเล่มนี้คาดเดาว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนในการไขปริศนาแต่สาวสวยต้องนำสมุดไปคืนโดยเร็วเพราะกลัวจะถูกจับได้ทว่าแองเจียอยากเก็บไว้ก่อนจึงวางแผนบุกเข้าห้องทำงานของบอเดนคืนนี้เพื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าเป็นคนอื่นขโมยไปไม่ใช่โอลิเวียหญิงสาวจึงยอมตกลง เช้าวันรุ่งขึ้นบอเดนพบว่าห้องทำงานถูกงัดและสมุดบันทึกหายไปเขากล่าวกับผู้ช่วยด้วยน้ำเสียงราบเรียบนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นจากนั้นก็ทำการแสดงตามปกติคืนนั้นฟอลลอนสังเกตเห็นคนสะกดรอยตามเจ้านายจึงติดตามไปซึ่งก็คือแองเจียนั่นเองครับชายหนุ่มไหวตัวทันจึงเปลี่ยนเส้นทางเข้าไปในตึกร้างฟอลลอนรีบตามเข้าไปก่อนจะติดกับดักถูกขังไว้ในห้องลับเขาพยายามดิ้นรนหาทางออกทุบผนังจนทำให้คัตเตอร์บาดเจ็บวันรุ่งขึ้นเมื่อคู่แค้นเผชิญหน้ากันอีกครั้งบอเดนเอ่ยขึ้นก่อนในที่สุดนายก็ยอมใช้วิธีสกปรกแล้วสินะแองเจียขู่ให้เผยความลับของกลมนุษย์หายตัวหรือวิธีถอดรหัสของสมุดบันทึกแลกกับชีวิตของฟอลลอนบอเดนจำใจเขียนข้อความสำคัญให้เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแองเจียก็จากไปทันทีพร้อมเยาะเย้ยคู่ปรับถ้านายขุดเร็วฟอลลอนอาจจะยังรอดแต่จากเหตุการณ์นี้กลับทำให้บอเดนเนี่ยคิดกลใหม่ได้เขาชวนภรรยาและทีมงานมาเลี้ยงฉลองไม่สนว่าศัตรูจะไขรหัสลับในสมุดบันทึกได้หรือไม่ทว่าซาร่าไม่พอใจครับที่ต้องร่วมโต๊ะกับโอลิเวียเนื่องจากระแวงในความสัมพันธ์ของผู้ช่วยสาวกับสามีหลังพูดคุยกันได้ครู่หนึ่งโอลิเวียก็ขอตัวกลับแต่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นบอเดนบอกซาร่าวันนี้ผมเพิ่งเจอเรื่องร้ายมาแต่เมื่อเธอขอให้เล่าเขากลับปฏิเสธหญิงสาวตำหนิสามีที่มักมีความลับกับเธอเสมอแต่บอเดนยืนกรานเหมือนเคยครับความลับคือชีวิตผมเพราะผมคือนักมายากลแองเจียรีบไปหาคัตเตอร์ที่โรงพยาบาล ซึ่งสิ่งที่บอเดนเขียนในกระดาษมันคือคำว่าเทสลาแองเจียยิ้มเริ่มเห็นหนทางสู่ชัยชนะจึงชวนไปพบอัจฉริยะผู้นี้ด้วยกันซึ่งอยู่อเมริกาครับแต่ชายแก่ปฏิเสธและเตือนให้เลิกหมกมุ่นกับการแก้แค้นแน่นอนแองเจียไม่ฟังเขาเดินทางไปยังโคโลราโดเพียงลำพังและได้พบกับเทสลาเป็นครั้งแรกชายหนุ่มแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าผมต้องการเครื่องมือมายากลที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมแบบเหนือกว่าคู่แข่งทำให้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริงให้ได้เทสลาตอบอย่างหนักแน่นสำหรับผมไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ผมกำลังพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งแต่มันยังไม่สมบูรณ์และต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมากแองเจียยิ้มกว้างเงินไม่ใช่ปัญหาพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ ระหว่างที่รอคอยผลงานของนักประดิษฐ์แองเจียยังคงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในอเมริกาเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะถอดรหัสข้อความและรูปภาพในสมุดบันทึกแต่เนื่องจากบอเดนฉลาดมากจึงสลับรูปแบบการถอดรหัสให้ไม่เหมือนกันในแต่ละหน้าจนกระทั่งวันหนึ่งครับแองเจียสามารถไขปริศนาเกี่ยวกับโอลิเวียได้บอเดนเล่าถึงตอนที่สาวสวยมาพบและเปิดโปงแองเจียเพราะว่าผิดหวังที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือหลังได้ร่วมงานกับบอเดนทั้งสองก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แบบชู้สาวบอเดนยังบอกด้วยว่าเขาเองก็รักโอลิเวียเช่นกันแต่เพราะไม่มั่นใจในตัวเธอจึงต้องการทดสอบความภักดีโดยสั่งให้โอลิเวียนำสมุดบันทึกไปให้คู่แข่งเพื่อล่อลวงว่าความลับทั้งหมดอยู่ในนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่ทุกอย่างเป็นเพียงกลลวงรวมถึงเรื่องเทสลาด้วยกลมนุษย์หายตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทสลาเลยบอเดนคาดการทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเขาเขียนข้อความเยาะเย้ยศัตรูที่ถูกหลอกจนต้องดั้นด้นมาถึงอเมริกาแองเจียโกรธแค้นที่ตกหลุมพรางจึงรีบกลับไปพบชายอัจฉริยะและต่อว่าที่หลอกให้สนับสนุนทุนอีกฝ่ายโต้กลับว่าแองเจียเข้าใจผิดเองครับและตนไม่เคยพูดเลยว่าได้สร้างเครื่องมือมายากลให้บอเดนผู้ช่วยเทสลาแนะนำให้ใจเย็นก่อนพวกเราได้ทดสอบเครื่องแล้วหลายครั้งแต่ยังไม่เห็นผลก่อนหน้านี้เคยใช้หมวกแทนวัตถุทดลองแต่หลังจากปล่อยกระแสไฟฟ้าหมวกยังอยู่ที่เดิมไม่มีการเคลื่อนไหวครั้งนี้เทสลาจะลองใช้แมวทำการทดสอบบ้างครับแต่แล้วผลลัพธ์ก็ไม่ต่างจากเดิมทำให้ทุกคนผิดหวังแองเจียเดินจากไปด้วยความโกรธเคืองแต่กลับพบเรื่องน่าประหลาดใจแมวตัวนั้นเนี่ยวิ่งนำทางเขาไปจนกระทั่งเขาได้พบแมวอีกตัวที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการครับรวมถึงหมวกดำแบบเดียวกันกับที่ใช้ทดลองอีกจำนวนมากเครื่องมือของเทสลาได้สร้างวัตถุที่เหมือนกันขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นแต่เทสลาเนี่ยไม่เคยล่วงรู้มาก่อนเลยว่าทำสำเร็จแล้วเพราะร่างโคลนหรือหมวกใบใหม่ปรากฏขึ้นในอีกสถานที่หนึ่งที่ห่างจากต้นแบบพอสมควรครับหลังจากเทสลาทราบเรื่องจึงขอเวลาตรวจสอบความสมบูรณ์ก่อนทว่าเพียงไม่กี่วันต่อมาพนักงานโรงแรมแจ้งข่าวร้ายแองเจียว่าเทสลาและผู้ช่วยเนี่ยถูกศัตรูก่อกวนเผาอาคารสำนักงานและได้อพยพออกจากเมืองแล้วแต่ก่อนจากไปพวกเขาได้ฝากสิ่งประดิษฐ์นั้นให้กับแองเจียพร้อมเอกสารระบุวิธีใช้และข้อความย้ำเตือนว่ามันเป็นนวัตกรรมที่อันตรายมากแนะนำให้ทำลายทิ้งดีกว่าอย่าใช้งานเพราะมันอาจนำมาซึ่งความทุกข์แน่นอนครับแองเจียไม่มีทางทำลายมันเขาเตรียมปืนกระบอกหนึ่งไว้ก่อนจะเปิดใช้งานเครื่องชายหนุ่มก้าวขึ้นไปปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทั่วร่าง ฉากตัดมาที่ครอบครัวของบอเดน ซาร่าต้องเผชิญกับความแปรปรวนทางอารมณ์ของสามีครับ เดี๋ยวเขาก็เย็นชา ห่างเหิน ปากบอกว่ารัก แต่เธอรู้ดีว่าโกหก ทว่าบางครั้งเขากลับมาแสดงความรักอย่างท่วมท้น จนหญิงสาวเกือบจะหลงเชื่อ ซาร่าเริ่มหันไปพึ่งสุรา ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยขึ้น บอเดนมาปรึกษาเรื่องนี้กับฟอลลอน ขอให้ช่วยหาทาง ทำให้ภรรยามั่นใจในความรักของเขา ถึงกระนั้นชายหนุ่มยังไม่เลิกกับโอลิเวีย แอบหาเวลาไปพบหญิงสาวอยู่เสมอ คืนหนึ่งครับ เมื่อสามีกลับบ้านดึก ซาร่าหมดความอดทนแล้ว เธอระเบิดอารมณ์ ขอร้องให้พูดความจริง และถามว่ายังรักเธออยู่ไหม ในที่สุด อีกฝ่ายก็เผยความรู้สึกข้างในออกมา ว่าไม่ วันนี้ไม่รัก ซาร่าหัวใจสลาย เพราะรู้ว่าครั้งนี้สามีไม่ได้โกหก เขาไม่ได้รักเธออีกต่อไป สุดท้ายครับหญิงสาวตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ส่วนแองเจียกลับมายังลอนดอน ร่วมงานกับคัตเตอร์อีกครั้ง เขาจัดทำการแสดงมายากลที่เหนือจินตนาการ เมื่อมีเครื่องสร้างร่างโคลนของเทสลาจึงไม่ต้องพึ่งนักแสดงแทนอีกต่อไป แองเจียไม่ได้เผยความลับนี้ให้ใครทราบ แม้แต่คัตเตอร์ครับ และยังจ้างชายตาบอดมาเฝ้าเครื่องหลังเวที ด้วยความมหัศจรรย์ของกลที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน ทำให้ชื่อเสียงของแองเจียกลับมาโด่งดังอีกครั้ง บอเดนทราบข่าว จึงแฝงตัวเข้าปะปนในกลุ่มผู้ชม พยายามค้นหาความลับของยอดกลนี้ ฟอลลอนเองเนี่ยก็สะกดรอยตามคณะทำงาน จนสืบพบโรงเก็บเครื่องมือ แต่พวกเขาก็ยังไขปริศนาของคู่แข่งไม่ได้ จนกระทั่งถึงวันที่บอเดนได้รับเลือกให้ขึ้นไปตรวจสอบเครื่องมือบนเวที ซึ่งก็คือเหตุการณ์ตอนเปิดเรื่องครับที่นำไปสู่การเสียชีวิตของนักมายากลอย่างแองเจียนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นจริงๆแล้วคัตเตอร์เนี่ยก็ได้วิ่งมาถามบอเดนว่านายทำอะไรลงไป เรื่องราวตัดกลับมาปัจจุบัน ช่วงเวลาที่อยู่ในเรือนจำ หลังทราบคำพิพากษาประหาร บอเดนหยิบบันทึกของแองเจียมาอ่านอีกครั้ง และต้องประหลาดใจเมื่อพบข้อความเย้ยหยัน ราวกับผู้เขียนรู้ล่วงหน้าว่าเขาเนี่ยจะต้องถูกจับในข้อหาฆาตกรรมครับ บอเดนรู้สึกจุกที่อก แต่ก็คิดว่ามันอาจเป็นการเล่นตลกของใครบางคน เมื่อทนายมาพบ ชายหนุ่มจึงถามที่มาของบันทึก อีกฝ่ายยืนยันว่าเป็นลายมือของแองเจียจริง บอเดนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะต่อรองยอมขายความลับทั้งหมดแลกกับการได้พบหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย วันต่อมาชายที่พาตัวเด็กมาหากลับกลายเป็นลอร์ดคอนโลเอง แต่เมื่อเห็นใบหน้าของลอร์ด บอเดนถึงกับตะลึงช็อกไปหลายวิ เพราะเขาก็คือแองเจียครับศัตรูคู่อาฆาตที่ตนเห็นกับตาว่าจมน้ำตายไปแล้ว เศรษฐีหนุ่มยิ้มเยาะด้วยความสะใจ และประกาศชัยชนะ บอเดนยังไม่เข้าใจว่าแองเจียรอดพ้นจากการจมน้ำได้อย่างไร แต่ก็เตือนว่าอย่าใช้วิธีสกปรก โดยดึงลูกสาวเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแก้แค้น แองเจียกลับพูดเตือนถึงจูเลียภรรยาเขาที่ตายเพราะบอเดนพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา สงครามนี้ไม่ใช่ฉันที่เป็นคนเริ่ม ในที่สุดบอเดนก็ยอมเผยความลับกลมนุษย์หายตัวของเขาครับ โดยหวังว่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ แองเจียรับมันมาแต่กลับฉีกทิ้ง ไม่สนใจจะเปิดอ่านด้วยซ้ำ เขาไม่อยากรู้แล้วครับ เพราะกลของตนเนี่ยเหนือกว่า บอเดนเศร้ามาก เขาบอกลูกสาว พ่อสัญญาว่าจะกลับไปหาหนูและพาหนูกลับบ้านให้ได้ ชายหนุ่มพยายามขอร้องให้แองเจียช่วยยืนยันกับศาลว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่อีกฝ่ายกลับพาเด็กจากไปอย่างเลือดเย็น บอเดนตะโกนบอกผู้คุมอย่างสิ้นหวัง เขาดิ้นคล่านอย่างเจ็บปวด แองเจียยังไม่ตาย มันคือหมอนั่นไง แต่ไม่มีใครเชื่อเลย ก่อนการประหาร ฟอลลอนแวะมาหา บอเดนบอกลาด้วยความสิ้นหวังและขอโทษที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนในทุกๆเรื่องเลยรวมถึงเรื่องซาร่าเขามอบลูกบอลคู่ใจให้เป็นที่ระลึกและกล่าวคำสั่งเสียสุดท้ายขอให้นายได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ฟอลลอนรับลูกบอลไว้ในมือและบอกลาด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย คัตเตอร์ขอเข้าพบลอร์ดคอนโลเพื่อเตือนถึงอันตรายของเครื่องมือมายากลย้ายร่างนี้แต่แล้วก็ต้องผงะเมื่อเห็นว่าท่านลอร์ดเนี่ยคือแองเจียครับที่ยังมีชีวิตอยู่ชายแก่เห็นว่าลูกสาวบอเดนอยู่ในความดูแลของแองเจียเขาก็ตำหนิที่อีกฝ่ายป้ายสีศัตรูและขอให้ทบทวนการกระทำนี้อย่าพรากพ่อไปจากลูกแองเจียไม่ยอมอธิบายอะไรครับบอกเพียงว่าจะไม่ใช้เครื่องมือนั้นอีกแล้วและขอให้จัดส่งเครื่องไปที่โรงละครของตนก่อนออกจากคฤหาสน์คัตเตอร์ไม่อาจปล่อยให้เด็กหญิงอยู่กับคนโหดเหี้ยมเช่นนี้จึงแอบพาตัวเด็กน้อยไปด้วยในค่ำคืนที่บอเดนถูกลงโทษด้วยการแขวนคอแองเจียกลับไปที่โรงละครของเขาซึ่งเป็นที่เก็บเครื่องสร้างโคลนของเทสลาและซากตู้น้ำมากมายที่บรรจุร่างโคลนของตัวเองครับเขาตัดสินใจเลิกแสดงกลมนุษย์ล่องหนเพราะไม่ต้องการฆ่าร่างโคลนของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆคืนของการแสดงทันใดนั้นบุคคลลึกลับก็ปรากฏตัวในความมืดชายอันตรายโยนบอลยางให้แก่แองเจียก่อนจะเหนี่ยวไกใส่เขาทันทีปิดฉากความแค้นที่ยาวนานของทั้งสองฝ่ายแองเจียตกตะลึงเมื่อเห็นใบหน้ามือสังหารเพราะว่านั่นคือศัตรูตลอดกาลที่ควรตายไปแล้วนั่นเองบอเดนผู้รอดชีวิตเฉลยปริศนาที่อีกฝ่ายสงสัยมานานซึ่งก็พีคครับเพราะแท้จริงแล้วเขามีฝาแฝดซึ่งก็คือฟอลลอนนั่นเองพวกเขาทั้งสองสลับกันสวมบทบาทเพื่อรักษาความลับของกลมนุษย์หายตัวทำให้เขาสามารถเป็นได้ทั้งบอเดนและก็ฟอลลอนแองเจียเจ็บใจที่คู่แข่งใช้เพียงเทคนิคง่ายๆเหมือนที่คัตเตอร์เคยบอกเขาเอ่ยถามแกเป็นคนที่เข้าไปในกล่องหรือออกจากกล่องกันแน่บอเดนอธิบายมันไม่ง่ายเลยเมื่อคนหนึ่งเสียนิ้วอีกคนก็ต้องยอมสละเช่นกันเพื่อเป็นคนเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบคนหนึ่งรักซาร่าจริงซึ่งก็คือบอเดนคนที่อยู่ตรงนี้ครับเขารักครอบครัวเป็นหลักเป็นคนที่ไปร่วมงานศพของจูเลียและบอกไม่รู้ว่าตนมัดเงื่อนอะไรไม่บ้ามายากลเข้าเส้นส่วนบอเดนอีกคนคือคนที่รักโอลิเวียซึ่งก็คือชายที่โดนประหารวันนี้เขาเป็นคนเจอโอลิเวียวันที่เธอมาหาวันแรกเป็นคนที่รักมายากลสุดชีวิตสุดโต่งเต็มไปด้วยความลับไม่ได้รักซาร่าชายที่อยู่ตรงหน้าเอ่ยเห็นการเสียสละหรือยังมันทำให้กลออกมาดีแต่อย่างนายคงไม่เข้าใจสินะแองเจียก็สวนเลยครับว่าเขาเองก็เสียสละภาพตัดให้เห็นตอนที่แองเจียเข้าเครื่องไฟฟ้าครั้งแรกเขาโคลนตัวเองออกมาและต้องยิงจบชีวิตร่างโคลนอีกคนทำให้ทุกครั้งที่แสดงกลเนี่ยมันต้องใช้ทั้งความกล้าความบ้าบิ่นความเสียสละเขาไม่เคยแน่ใจเลยว่าตัวเองจะกลายเป็นคนที่อยู่ในตู้หรืออยู่ข้างบนแองเจียชี้ให้อีกฝ่ายดูในตู้แต่บอเดนไม่สนแล้วนายเดินทางไปครึ่งโลกใช้เงินไปมากมายทำเรื่องเลวร้ายและก็ไม่ได้อะไรเลยแองเจียก็ยิ้มไม่ได้อย่างนั้นเหรอนายไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้การที่เราหลอกคนดูได้มันทำให้พบบางสิ่งที่พิเศษนั่นคือสีหน้าของพวกเขายังไงล่ะพูดจบคำนั้นแองเจียก็สิ้นใจ บอเดนกลับไปหาลูกสาวที่อยู่กับคัตเตอร์ และรับเธอไปดูแล ภาพตัดให้เห็นตู้นับสิบของแองเจียที่ถูกเผา ในนั้นคือร่างโคลนของเขาครับ ที่ต้องยอมเสียสละชีวิตในทุกๆโชว์ นี่คือการอุทิศจิตวิญญาณแบบสุดโต่งเพื่อบางสิ่งที่พวกเขาเชื่อและศรัทธา และนี่คือ The Prestige ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ เอช บี โอ Max และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี